สบายดีสบายดี FC บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี ยามสวยๆพี่น้องมื้อนี้บ่าวแพงกะมีข่าวดีพี่น้อง มีข่าวดีเนาะจากคุณแม่ใจดีทางต่างประเทศ เพิ่นซอยเหลือ เข้ามาทางสาวเขา และกาสาวนกพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาซอย คือว่าวนั่นแหละพี่น้องบ้านบ่าวแพงมีบุญเนาะเก็บเพื่อนละพันกับ100กับข้าว50โลคุณแม่เพิ่นกะ ฝากมาซอยเฮ็ดบุญนำหรือว่าเฮ็ดบุญ ให้สาวนกกับสาวเขาเนาะพี่น้องเนาะ กะฝากเงินมา 4,000 บาทพี่น้องกะเหลืออยู่ 3,900 บาทเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะหักค่าโอน100 บาทพี่น้อง นี่พี่น้องเงินกะ <laughs> เหลืออยู่ 3,900 บาทเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางคุณแม่ใจดีทางต่างประเทศที่ซอยเหลือเข้ามา ให้ทางบ่าวแพงนำเนาะแล้วก็ สาวเขาสาวนกนำเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแพงก็สินำเงินจำนวนนี้ไปมอบให้เพิ่นเนาะคนละ 1,100 บาทพี่น้อง ถือว่าเพิ่นก็ทำบุญทางอ้อมเนาะทางคุณแม่เพิ่นก็ซอยเหลือมาให้สาวนกกับสาวเขา เอาไปเสีย ค่าเพิ่นเก็บเฮ็ดบุญเนาะหรือว่าสร้างศาลาโรงธรรมบ้านนาโมงเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งและมีความสุขความเจริญเด้อทางคุณแม่เนาะอย่า ให้เจ็บอย่าให้ไข้เนาะให้ร่ำให้รวย ทางบ่าวแพงก็ สิไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องนัดเพิ่นไว้แล้วเมื่อวานนี้ไปเห็นเพิ่นตอนค่ำว่า สินำเงินจำนวนนี้ไปมอบให้เพิ่นเนาะ จังใดก็ ขอให้ทุกๆคนเนาะอยู่ดีมีแฮงรวมทั้งคุณแม่นำเนาะ ช่วยเหลือเข้ามาบ่าวแพงก็ดีมกดีใจหลาย <laughs> ไปพี่น้องพู้นแหละไปเจอกันอยู่เฮือนอันสาวนกสาวเขาพู้นแหละพี่น้องเนาะคือสิยิ้มเนี่ยหน้าบานเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนสาวเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง และเฮือนเพิ่นก็ได้ เฮือนสาวนกอยู่พุ่นพี่น้องพู้ ฝั่งนั้น เฮือนสาวเขา อยู่ฝั่งนี้ มาเบิดสองเด้อ สบายดีไหม
สบายดีปะลุง
สบายดี มาเลยพี่น้องพากันเห็ดหยังกินข้าว
ตำบักหุ่ง
กินตำบักหุ่ง
สบายดีพี่น้อง
ไปดี
เฮ็ด
พากันมาเลยพี่น้องบัดนี้
ฮักกะมาแต่เฮ็ดเวียกอยู่วัด
ไปเฮ็ดเวียกอยู่วัดหากันมา
ฮักกะมาตำบักหุ่ง
ปะ
อ๋อ
ซุ่ม
ลุง
สบายดีเบิดสุขุทุกคนพี่น้อง
เขา
กินข้าวกินข้าวอันยังบ่ <coughs> ทันแล้วซ้ำพี่น้องเอ๋ย
วันนี้แล้วพี่น้อง
ที่เหลือโอเคพี่น้องทางบ่าวแพงกะสิอันอีกรอบพี่น้องบ่าวแพงกะสิมามอบเงินให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เธอยิ้มหน้าบ้านเลยพี่น้อง
หน้าแห่งบ้านอยู่แล้วแห่งบ้านใหญ่
อันนี้ของสาวเขาพี่น้อง 1,100 บาทเนาะเพิ่นให้เอาไปเสีย ค่าเพิ่นเก็บเพื่อนละพันกับ100 บาท เฮ็ดบุญบ้านนาโมงบ้านเฮา
โดยขอบใจเด้อบ่าวแพง ของไผนี่
ขอบคุณคุณแม่นำเด้อคุณแม่ใจดีทั้งต่างประเทศ
คุณแม่ยัง โอ้ขอบคุณที่แม่ใจคุณแม่ใจดีเด้อที่ให้เงินลูกมาทำบุญก็ขอให้บุญส่งนี้ส่งไปถึงแม่พร้อมเด้อ
โดย
ให้ขอให้แม่มีสุขภาพเข้มแข็ง อายุดีมีแห้งเนาะ อายุมั่นขวัญยืนเด้ออยู่เย็นเป็นสุขในครอบครัวกะ
โดย โดย
คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา บุญส่วนนี้ขอให้ส่งถึงแม่เด้อแม่เอ้ย
โดย โดย
โดย
ทั้งเช้านกพี่น้อง 1,100 บาทเนาะ
หลายๆเด้อ
ขอบคุณคุณแม่
เหงาบ่เป็นขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ ไปที่บ้านไง
ดีใจแห้งเหรอ
เอาว่าบ่เป็นแม่เอ้ย
อันนี้ก็
ขอบคุณหลายๆเด้
โดย
เหลือน้ำบาแพงก็เป็น
อแม่เอ้ย
1,240 บาทเนาะทางคุณแม่ก็มอบให้บ่าวแพงเลยก็บ่าวแพงก็ดีใจหลายขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางคุณแม่เนาะก็ขอให้บุญค้ำนำสู่และก็อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพเข้มแข็งและก็ร่ำรวยร่ำรวย ของเฮาก็ดีใจหลายเนาะ
โดย
ที่ เพิ่นมอบ
ที่ได้เฮ็ดบุญนำกันเนาะเฮ็ด
บุญ
แม่น
บุญร่วมกัน
งานจะมือเฮ็ดบุญมาเพิ่น
โดยก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดบุญทางอ้อมเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นก็ฝากมาให้ สาวนกสาวเขาก็
โดย
เอาไปเสียเฮ็ดบุญแล้วก็เพิ่นก็ได้บุญนำกันเนาะทางคุณแม่เพิ่นก็ ถ้าไผอยากเฮ็ดบุญก็ขอเชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อบัดวันที่6นี่เนาะพี่น้องเนาะบุญบ้านนาโมงเฮา
โดย
ก็สิมีรถหอกรถแห่นี่แหละเพิ่นว่า ก็ หารายได้พี่น้องหารายได้มาสร้างศาลาโรงธรรมบ้านนาโมง เนาะไผอยาก ช่วยเหลือกะยินดีเนาะทางใดก็ได้พี่น้องทางป้าเมาทางสาวแพงทางบ่าวแพงแล้วแต่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าอยากช่วยเหลือสาวเขาสาวนกกะ
โดย
ช่วยเหลือเขามาได้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปหาขี้ซี่บ่
บ
บ่ได้ไป
่ พอดีเขาไปเฮ็ดเวียกร่วมพี่น้องเฮ็ด
บ่ได้ไป ครับ
เขาไปเฮ็ดเดือนหมองบุญพุ่นแหละอยู่วัดพี่น้อง
แม่นบ่าวแพงก็ตามหาหลายมื้อพี่น้องเขาแต่ป่าบ่เห็น
มา
ไปหาขี้ซี่
ไปหาแต่ขี้ซี่บ่ได้อยู่เฮือนจักเทื่อ
โดย
โดย พากันเข้าป่าหาขี้ซี่พี่น้องอยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
บ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ย
นอกจากยามแล้งหาขี้ซี่ยามนาก็เฮ็ดนาพี่น้องการงานก็เฮ็ดไปก็พอเท่านั้นเงินเดือนก็ต่ำของก็แพงพี่น้องทางลาวนี่เนาะ ถือว่าเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะมอบให้เรียบร้อยแล้วก็
มาเลยเด้อ
ทางบ่าวแพงก็สิกลับไปเฮ็ดเวียกพี่น้องมื้อนี้บ่าวแพงก็สิ หยัดเพื่องใส่กระสอบพากันค้นเพื่องเนาะพี่น้องเนาะก็ ถาเบิ่งรอเบิ่งรอฟังทีมงานเขาเบาแม่นเบาโอมพุ่นแหละพี่น้องว่าสิออกมา หรือบ่เพิ่นว่างหรือบ่เนาะมื้อนี้ก็อีกอย่างก็มีงานอยู่วัดนำพี่น้องเนาะบางทีก็ สิได้เป็นงานผู้หญิงหรืองานผู้ชายมื้อนี้ งานผู้หญิง
งานผู้หญิง
งานผู้หญิงพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ครัวบักพริกครัวข้าวคั่วพี่น้องเตรียมแล้วก็เฮ็ดอันไม้หีบยังบ่แล้ว
อ๋อ เฮ็ดไม้หีบเฮ็ดตั้งแต่มื้อวานนี่พี่น้องไม้หีบก็ยังบ่แล้ว
เมื่อวานเมื่อซืนนี่ยังบ่แล้วพี่น้องเพื่อว่า
แม่น เตรียมงานเนาะ
ประดับอีกประดับไม้หีบอีกเนาะให้มันงาม
อ๋อประดับไม้หีบ
โดยใส่ดอกไม้ใส่หลอดใส่หยังแหน่หลายอย่าง
โด ย มันหลายอย่างเนาะซอยกันพี่น้องเอ้ยกะเบิดบ้านนั่นแหละเนาะมาเฮ็ดนำกัน
โดย
เบิดสู่หลังคาเฮือนเนาะซอยกัน ขัวข้าวขัวขัวมักพริกปลาแดกแป้งนัวพี่น้องเตรียมงานและ
<laughs> เตรียมงานพี่น้องเอ้ย
เตรียมเสิร์ฟผ้าขาวผ้าน้ำเนาะฮอดมืองานมันจังบ่ยาก
โดย
กะถาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิม่วนจำได้เนาะบุญบ้านนาโมงนี่ เดี๋ยวบ่แพงกาสิไปต่อพี่น้องเดี๋ยวลงไปเบิ่งอยู่วัดก่อนเนาะสิเข้าไปหาอยู่หลังจากมอบเงินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็ขออวยชัยให้พรทางคุณแม่เด้ออยู่ดีมีแฮงพี่น้องมีความสุขความเจริญทางบ่าวแพงก็ดีใจหลายที่ได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ และก็ได้เฮ็ดบุญนำกัน
โดย
เอาเงินเข้าไปสร้างศาลาโรงธรรมบ้านนาโมงเฮาเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงแล้วก็มีความสุขความเจริญเนาะพี่น้องเนาะ
เด้อแม่เอ้ยขอบใจ
โดย
เดี๋ยวไป
ขอบคุณหลายๆเด้อ
โดย
และขอบคุณบ่าวแพงพร้อมเด้อที่
บ่แพงความเด้อบ่แพง
โดย
นำบุญมาให้
นำเด้ อ
โดย
ขอให้บุญทางนี้ส่งถึงบ่าวแพงเด้อ
โดยสาธุ
เอื้อยก็ว่าบ่เป็นได้ห้ามเอ้ยว่าพอแต่ขอบคุณหลายๆเด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
ว่าก็บ่เป็น
บ่เป็นหยังไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งอยู่วัดเนาะว่าเพิ่นเตรียมหยังแหน่ทางบ่แพงก็เข้าไปเบิ่งคือกันพี่น้อง
กินข้าว
ตอนนี้มาฮอดวัดแล้วพี่น้องมาฮอดวัดก็บ่เห็นไผพี่น้องสงสัยขึ้นพักกันแหละเนาะ ขึ้นพักกันแล้วทางบ่แพงก็สิไป เล่นนำป้าเมาพี่น้องไปหาป้าเมาว่าเฮ็ดหยังอยู่ หลังจากมอบเงินให้สาวขาวสาวนกแล้วพี่น้องก็สิมาเล่นนำป้าเมาเนาะไปหาป้าเมาเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เฮือนพี่น้อง โอ้เคยเฒ่าเฮ็ดหยังอยู่พุ เคยเฒ่าอยู่หลังคาพุ ขึ้นไปเฮ็ดหยังนะ <laughs> พี่น้อง <laughs> โอ้ กวาดอันใบ <laughs> กวาดใบลำไยลงพี่น้อง อ๋อติดโซลาร์เซลล์โอ้ยติดมาติดใส่ห่ม ไปพี่น้อง ไปเล่นน้ำปลาเมา ปลาเมาเฮ็ดหยังอยู่เด้เจ๊หน้าแดง ຈັ່ງໃດກະຂອບບຸນຂອບຄຸນຄຸນแม่หลายๆเนาะ ที่ຊ່ອຍເຫຼືອມາຕະຫຼອດ บ่ถิ่มบ่ปะบ่าวแพง และกะทีมงานเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ຊ່ອຍເຫຼືอสาวนกสาวเขา บ่าวแพงก็ดีมกดีใจได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่น โอ้ พี่น้อง ทางนี้ ນັ່ງກັນເວົ້າຫຍັງກັນເນາະ?
ເວົ້າຫຍິບຜ້າ ມາຫຍິບຖົງ ໃຫ້ຫຼານນ້ອຍ.
ສະບາຍດີ
ເອົາ ສະບາຍດີ.
ຫຍິບຖົງໃຫ້ເຖົ້າເໝັນ ພາຍໄປໂຮງຮຽນ.
ພາຍໄປໂຮງຮຽນ ບໍ່ມີຖົງ ຖົງຂາດ.
ພໍໄດ້ໃສ່ປຶ້ມ.
ເສື້ອບ່າວແພງຂາດ ຫຍິບໃຫ້ແດ່ນະປ້າເມົາ.
ไปซักก่อนได้ไหม
ຖ້າຊັກຫາກະໃສ່ນີ້.
เสื้อไม่ซักฉันจะไม่เย็บนะ
ຊັກຫາກະແລ້ວນີ້.
ใส่แล้วฉันไม่ซัก
ຫາກະມາແຕ່
ປ້າ 50 ມາແຕ່ໃສ?
ມາແຕ່ມອບເງິນໃຫ້ສາວນົກກັບສາວເຂົາ.
ວ້າຍ โชคดีเหรอ ได้
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໂຊກດີແທ້.
ສາວນົກສາວເຂົາ ຄຸນແມ່ເພິ່ນມອບໃຫ້ໄປເຮັດບຸນນັ້ນແຫຼະ ເກັບເຮືອນລະພັນ 1,100 ນັ້ນແຫຼະ.
ເກັບເຮືອນລະພັນນະບໍ່?
ແມ່ນ ເຮືອນລະ 1,100 ກັບ 10,000 ເດ້ເນາະ.
ເອີ 1,100 ກັບ 10,000 ກີບ.
ແມ່ນ.
ເວົ້າແລ້ວກໍ 1,100 20 บาท.
ແມ່ນ 1,100 20 บาท.
ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ມາຫຍິບຖົງໜ້ອຍໃຫ້ຫຼານ.
ມາເຈີ
ເຈັບແອວ ປ້າທອງ ວ່ານີ້ນະ ເຈັບແອວນີ້ນະ.
ເຈັບແອວ.
ເຈັບແອວ ຍ່າງກະເຈາະກະເຈາະຢູ່ນີ້.
ປ້າເມົາງານຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກະດາດເຈົ້າໄປສັ່ງອີກອັນນີ້ນະ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ເວລາກໍສົມມາພາຄວນເນາະ ທາງບ່າວແພງກໍຊິຂໍຈົບຄລິບ. ປ້າທອງກໍເຈັບແອວແຮງ ຍ່າງກອງໂກະກອງໂກະ.
ວ່າມື້ອື່ນພໍ່ເພິ່ນຢຸດງານ ວ່າຊິໄປຫາໝໍຢູ່. ເຈັບແອວ ພໍ່ເພິ່ນໄປເຮັດງານ ແລ້ວກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປ. ວ່າມື້ອື່ນ
ไม่ได้เรื่องเลยนะเธอ
ເອົາພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ທາງຄຸນແມ່ໃຈດີທາງຕ່າງປະເທດເນາະ ທີ່ຊ່ອຍເຫຼືອ.
ທັກທາຍ FC ບາງໄຊ ມົວແຕ່ງ່ວງແຕ່ເຫງົາເກົາກະດູກ.
ຊ່ອຍເຫຼືອເຂົ້າມາ
ອ່ະ ປ້າ
ທາງບ່າວແພງເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ຄຸນແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ.
ແລ້ວພີ່ນ້ອງຈ້າ ນີ້ ສະພາຍໃສ່ປຶ້ມໄປໂຮງຮຽນ.
ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນີ້ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ ຂໍໃຫ້ຄຸນແມ່ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ມີຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນເນາະ. ສະບາຍດີ.